สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิป ซึ่ง น่าจะมีสาระหรือไม่มีสาระหรือเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นที่อยากรับชมแต่ไม่มีโอกาสได้ชมนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือทำให้ ผมมีรายได้ในเดือนแรกนะครับ กับการสร้างรายได้เนาะเพราะว่าเดือนแรกเนี่ยเขาจะกำหนดให้ 100% ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำได้ประมาณ 50% นะครับ ยังเหลืออีก 50% นะครับ ก็ฝากให้ FC นะครับดูคลิปนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนะครับ ถ้าคนดูคลิปเยอะๆ แล้วก็ดูโฆษณานะครับ ก็ น่าจะประมาณคลิปหนึ่งก็เป็นหมื่นๆนะครับ 2-3 หมื่น ยอดวิวเงี้ยหมื่นกว่ายอดวิวนะครับ เหมือนคลิปที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้เรื่องตลกนะครับที่เกี่ยวกับตลกนะหลายๆคลิปนะครับที่นำเสนอให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับ ตามคำเรียกร้องตามคำขอ นะครับ กับ FC ที่บอกมาขอมาเนาะผมก็เลยไปค้นหามานะครับ ตลกเนี่ยอย่างที่ผมบอกมีนะตลกหญิงตลกชายตลก หลายแบบนะครับ ตลกปีเอกลักษณ์ตลกต่างๆ นานาเนาะตลกตัวปูเงี้ยนำเสนอไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คลิปต่างๆเหล่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากแชร์นะครับ เพื่อให้ผมได้รับรายได้เงินเดือนเดือนแรกเพื่อจะได้สตังมาเพื่อมาใช้จ่ายกับครอบครัวนะครับ ซื้อขนมให้ลงให้ลูกมั่งนะครับ ก็ไม่กี่บาทก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ขอให้มันได้ครบ 100% นะครับ คลิปนี้นำเสนอแบบนี้นะครับ หลังจากที่มี FC ขอมานะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับตลกคนตัวเล็ก นะครับ เราจะว่าแต่ถ้าภาษาตลกเรากันเองนะในสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นหนึ่งในสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะผมก็ จะเรียกกลุ่มพวกเนี้ยพวกเรากันเองเนี่ยนะครับ ว่าคนแคระนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเขาก็เป็นคนตัวเล็กนั่นแหละเดี๋ยวเราจะนำเสนอตลกคนตัวเล็กๆนะครับ ว่ามีใครบ้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อยากให้ทุกท่านได้รับชมนะว่า ลำลึกนึกถึงคนไหนที่เคยเล่นตลกตัวเล็กๆ เป็นใครบ้างดังบ้างไม่ดังบ้างก็ขออภัยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนรู้จักกับผมนี่เยอะหลายๆคนเนาะเป็นเพื่อนฝูงกันก็มีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็มีนะครับ เดี๋ยววันนี้นำเสนอเลยนะครับ เป็นคลิปดีๆนะจากผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ เป็นตลกที่ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นครูบาอาจารย์นะครับ ผมก็จะนะครับเป็นรุ่นเพื่อนฝูงบ้างอะไรบ้างนะเราก็เคารพนับถือกันนะครับผม ก็นำเสนอแบบว่าอยากให้ FC นะครับแล้วก็บันทึกเป็นความทรงจำด้วยว่าเราเคยมีตลกแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ผมค้นหาถึงมันจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะยากนะหมายความว่าผมต้องไปค้นหา ข้อมูลถึงข้อมูลจะมีเยอะนะแต่ผมต้องไปค้นหารูปภาพต่างๆนานาเพื่อจะ เอามาให้กับ FC ได้รับชมนะครับมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรด้วยใจนะครับหนึ่งผมก็เป็นศิลปินตลกนะครับเมื่ออดีตตอนที่ผมเล่นตลกใหม่ๆผมก็เคยนะมีโปสเตอร์มีกระดาษแล้วก็ เอารูปตัดรูปตลกหลายๆคนมาแปะคนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไรชื่ออะไรเงี้ยแต่ก่อนผมทำไว้นะตอนที่ผมเล่นตลกใหม่ๆเลยอะ ตั้งแต่ ตอนที่พี่โหน่งนะครับพี่เท่งเถิดเทิงเป็นพี่ตู้เชิญยิ้มอะไรสมัยนู้นนะ โอเคปะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรา ขออภัยนะครับที่พูดยาวไปนิดนึงแต่อยากให้ได้รับชมกันนะครับปะไปดูกันว่าตลกคนตัวเล็กๆเนี่ยมีใครบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับผม เชิญชมครับผม ตลกคนตัวเล็กคนแรกเลยครับอาจารย์เปียกปัตตานีครับผม เป็น หนึ่งในทีมงานตลกคณะลอยฟ้าสมัยนั้นเนาะ ตลกคณะลอยฟ้า ซึ่งเป็นตลกที่ อยู่ประมาณ กลางๆนะครับ ก็จะมี ตัวเล่นเนาะประกอบด้วยพี่เล็กเชิญยิ้มนะครับที่หลังตอนหลังมาอยู่กับอาจารย์ศรีหนุ่มเชิญยิ้มเนาะมีเสื้อสีฟ้าก็คือพี่ออสโฟเอสนะครับ เจ้าพ่อลำวงปัจจุบันนี้แหละนะครับก็มี พี่มนเมืองสุรินทร์คนกลางนี่คืออาจารย์เปียกนะครับแล้วก็ อาจารย์เปียกปัตตานีนั่นแหละเป็นทีมงานตลกคณะลอยฟ้าซึ่งยุคนั้น โอ้โหสุดยอดนะครับมีอาจารย์มนเมืองสุรินทร์นะครับเสื้อสีเหลืองๆนะครับแล้วก็มีพี่ไทยนี่แหละ ซึ่งอาจารย์เปียกปัตตานีนี่เป็นตลกคนตัวเล็กที่แสดงได้เป็นธรรมชาตินะครับเท่าที่ผมดูมาเนาะ ผมเคยเห็นในม้วนวิดีโอสมัยนั้นนะครับอาจารย์เปียกปัตตานีเนี่ยเล่นแบบเป็นคนตัวเล็กแต่เล่นในสไตล์ที่แบบ กวนๆนะครับแต่เป็น กวนแบบน่ารักน่ารักนะครับมีคำพูด เยอะแยะเลยนะครับแกมีความสามารถนะครับภาพที่เห็นอยู่นี่ก็คือ กลุ่มเพื่อนฝูงของแกในยุคนั้นเนาะ แต่ว่า สงสัยไม่อยู่กันหลายคนละมั้งอายุคงแบบอาจารย์เปียกแกก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นในหนังในภาพยนตร์สมัยก่อนนะเพราะว่าอาจารย์เปียก แกเล่นหนังเยอะนะครับเล่นภาพยนตร์เยอะ สมัยนั้นนะครับเป็นตลก แรกๆน่าจะเป็นแรกๆเลยนะครับเป็นยุคแรกๆของตลกคาเฟ่นะครับที่ ได้มาเล่นภาพยนตร์นะครับในยุคหนึ่งเนาะ สมัยก่อนนี้ก็ ถ้าใครเคยดูเนาะถ้าใครเคยทันนะครับใครเคยทันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับอาจารย์เปียกนะครับผม อ่ะคนต่อมาครับนำเสนอคนนี้เลยนะครับ คุณตึงนะครับนี่ก็เป็นเพื่อนกันกับผมนี่แหละ คุณตึง ดอกจิกนะครับชื่อในวงการเนาะ ถามว่าทำไมใช้ดอกจิกก็คือคุณตึงเนี่ย เล่นตลกอยู่คณะ พี่เจ๋งนะครับ ซุปเปอร์เจ๋งหรือว่าเจ๋งดอกจิกนั่นแหละ ตลกนักการเมือง นะครับ ซึ่งเมื่ออดีตนี่ก็ คุณตึงนี่ก็ถือว่า เป็นตลกคนตัวเล็กนะครับ ที่มีความสามารถอีกคนนึงนะ ตอนนั้นก็ โหยุคคาเฟ่90 ตลกที่เล่นคาเฟ่ ตามคาเฟ่ต่างๆนะครับ งานก็ เยอะนะครับอันนี้ภาพนี้น่าจะเป็นพี่แห้วนะ พี่แห้วรีเจนซี่นะครับ ก็เป็นอัดวิดีโอนะครับสมัยนั้นนะครับ <coughs> แต่ปัจจุบันนี้คุณตึง น่าจะกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะนครสวรรค์นะครับผมก็ไม่ได้เห็นกันนานแล้ว นะครับ นี่นะครับกับทีมงานพี่เจ๋งนะ มีพี่เจ๋งดอกจิกนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับในชุดนี้น่าจะมีพี่โหน่งมาร่วมแจมด้วยนะครับนี่ก็น่าจะเป็นการบันทึกเทปที่ เมอรี่คิงรังสิตนะครับสมัยนั้นตลกก็จะไป อัดวิดีโอกันเนาะ คนต่อมาครับผม นี่ก็เป็นรุ่นพี่นะแกเสียชีวิตไปแล้ว นะครับพี่หนูริง นะครับ พี่หนูหลิงนี่ก็ ตอนภาพนี้ก็อยู่ตลกคณะอาจารย์หม่อมเหยินนะพระอาจารย์หม่อมเหยินนะครับสมัยนั้นก็ ตลกคณะอาจารย์หม่อมเหยินก็จะมีคนตัวเล็กอยู่2คนนะครับ ก็มีพี่หนูหลิงนะครับแล้วพี่หนูหลิงนี่ก็เคยมาอยู่ตลกคณะน้องสายคุณแม่ขอร้องนะฮะ ยุคตอนหลังเนาะก่อนที่แกจะเสียชีวิตเนี่ยในชุดนี้นะครับเป็นตลกตัวเล็กนะครับนี่ไม่ใช่ ตัวคนตัวแคระนะเป็นคนตัวเล็กสมส่วนนะครับเป็นคนตัวไม่สูงนะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะ นะครับอ่ะ ก็จะมีอีกคนนึงนะครับเป็นขออภัยนะผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะครับ พี่แกเล่นอยู่คณะหม่อมเยินพร้อมกับพี่หนูลิงนี่แหละ แกจะแต่งตัว เป็นชุดกางเกงขาบานเนาะ ถ้าใครจำได้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ พี่ แกอยู่ในชุดของพระอาจารย์หม่อมเหยินนะครับแต่งตัวเป็นศาลพระภูมินะครับจะมีพี่แดงศาลพระภูมิเป็นคนตัวโตส่วนพี่คนนี้ก็จะแต่งเป็นคนตัวเล็กนะครับเป็นแบบเล่นสไตล์แบบ คล้ายๆวาง ไว้ว่าเล่นเป็นพ่อกับลูกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะก็จะมีพี่เดฟนะครับ พี่เดฟไอ้ซาดนะครับเอกลักษณ์แกนะ ในชุดนั้นเนาะ ก็คือ ยุคสมัยก่อนตลก ตัวเล็กอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะหลายคนเนาะก็จะโดดเด่นบ้างไม่โดดเด่นบ้างนะครับผมก็จะหาเฉพาะที่ โดดเด่นแล้วก็คน เอาที่คนที่พอคนรู้จักบ้างอะไรบ้างหรือไม่รู้จักแต่ว่าหาได้นะครับอ่ะ คน นี้นะครับ คุณเนกนะครับ อเนกบ้านโป่งเนาะเป็น ตลกที่ เล่นชุดนะครับแต่งตัว เป็นเรื่องนะครับอยู่คณะแป๋วบ้านโป่งอยู่กับพี่แป๋วเนาะ ซึ่งอดีตก็เคยอยู่กับชวนชื่นนะครับเป็น ถ้าเซตที่มา เล่นอยู่กับพี่แป๋วนี่ก็น่าจะ ผ่านกับคณะชวนชื่นมาก่อนนะครับคุณอเนกนี่ก็ถือว่า เก่งนะพอได้ใช้ได้เลยแหละนะครับวิธีการแสดงนะครับ เสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณอเนกนะ น่าจะ ไปเสียชีวิตที่แถวจังหวัด พิจิตรหรืออะไรนี้แหละที่ปั๊มน้ำมันเนาะรู้สึกว่าจะช็อกหรืออะไรนะครับแล้วก็ ไปส่งโรงพยาบาลนะครับ นี่ชุดพี่แป๋วเนาะก็จะมีพี่หลุยนะครับใส่ชุดดำพี่หลุยเชิญยิ้มเอ้ยพี่หลุยชวนชื่น ก็จะมี พี่นุนะครับสุทธิชัย หย่อนนะครับคนที่ใส่กระโปรงสีชมพูนะมีพี่ต่ายซ้ายขวานะพี่ต่ายเชิญยิ้มนะครับที่ใส่ชุดสีม่วงนะครับ อ่ะคนต่อมาครับนี่คือเพื่อนผมเองนะครับคุณร็อกกระจ้อยล่อยนะครับหรือว่าอีกหนึ่งชื่อคือคุณ ปานกลางนะครับ ถามว่าทำไมเขาตั้งชื่อปานกลางเพราะเขาจะเตี้ยก็ไม่เตี้ยจะสูงก็ไม่สูงไงระดับกลางๆก็เลย เป็นที่มาของชื่อว่าปานกลางเนาะก็ ภาพที่เห็นนี้ก็เป็นภาพแต่งงานเนาะซึ่งก็ได้แฟน รุ่นเด็กนะก็ไซส์พอๆกันนะครับในงานนี้ก็มีกลุ่ม นะครับตัวตลกคนตัวเล็กนะครับที่ ไปร่วมงานนะ ก็มีผมด้วยนะ ไปในงาน ไปเป็นพิธีกรด้วยนะครับ คนต่อมาครับ พี่ชายที่น่ารักนะครับนี่คือพี่ม่อนนะครับ หนึ่งในสมาชิกตลกคณะ โอ้จำไม่ได้นานนานถือว่านานนะครับ ก็แต่ก็เป็น เล่นอยู่กับพี่เท่งเถิดเทิงเนาะ นี่สมัยเขาเป็น เด็กๆรุ่นๆนะ เป็นตลกคนตัวเล็กน่ารักนะครับ หล่อแต่เป็นคนตัวเล็กๆตัวคน น่ารักเลยแหละสมัยนั้นนะ อยู่กับพวกพี่เท่งเถิดเทิงอะไร ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ไปขาย ของเก่านะครับหรือว่าของเขาเรียกของมือสองอ่ะสินค้ามือสองนะครับตามตลาดนัดนะครับ ใครเห็นเจอที่ไหนก็แวะเวียนซื้อได้นะครับอยู่ที่ เห็นบอกว่าไปทางขายทางสุพรรณบ้าง สามโคกบ้างอะไรของเขานั่นแหละแถวหน้าห้างหน้าอะไรอะนะครับขายเครื่องทรงเครื่องเสียงนะครับ ซื้อจับรถมาขายต่อนะครับรถกระบะรถอะไรนะฮะ พี่ม่อนนะครับชื่อม่อนนะครับม่อนยิ้มแฉ่งนะครับ ชื่อฉายาของเขานะครับ คนต่อมาครับเป็นตลกหญิง แกร่งนะครับ พี่จอนนะครับ พี่จอนมกจกนะครับ ซึ่งอดีตก็เคยร่วมงานกับผมในฐานะที่อยู่ตลกคณะ หัวหน้าเหลือเฟือมกจกด้วยกันเนาะ ซึ่งพี่จอนนี่ก็มีครอบครัวตอนนั้นนะ แต่ว่าก็ สามีเสียชีวิตไปแล้วเนาะ แล้วก็มีลูกนะครับลูกก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ พี่จอนก็ปัจจุบันนี้ก็ขายน้ำพริกนะครับ ตามบูธ ตามต่างๆนะครับ สมัยก่อนก็อยู่ตลกเล่น ด้วยกันเนาะตั้งแต่สมัยยุค นู่นแหละ พระรามเก้าวิลล่าอะไรต่างๆนานานะครับตอนนั้นแกก็มานึกว่าเป็นผู้ชายเนาะ พี่เหลือเฟือคิดว่าเป็นผู้ชายนะครับ ที่ไหนได้เป็นผู้หญิงนะครับ อ่ะต่อไปแล้วก็ดูเมียแล้วก็มาดูผัวนะครับนี่คือสามีของพี่จอนเนาะคือพี่โจ้นะครับพี่โจ้นี้ ก่อนหน้าที่จะมาอยู่คณะเหลือเฟือก็ เคยอยู่วงหมอลำนะครับอยู่กับหัวหน้าเฉลิมพลเนาะตอนนั้น แล้วก็มาอยู่กับหัวหน้าเหลือเฟือมกจกนะครับในชุดที่ ผมก็อยู่ด้วยนะพี่โจ้ก็มาอยู่นะครับ พี่โจ้นี่ก็จะเป็นคนตัวร่างเล็กนะครับนี่นะครับพี่โจ้ตัวเล็กๆนะครับซึ่งได้เสียชีวิตไป น่าจะ ร่วมเกือบ20 ปีแล้วแหละนะครับ10 ปลายปี 20 ปีแล้วนะครับด้วยอุบัติเหตุนะครับโดนก้อนหินนะ ที่วัยรุ่นนะครับเอาก้อนหินปาไปที่กระจกนะแล้วไปโดนตัวแกพอดีเนาะ คนต่อมานะครับคุณเป็ดนะครับ คุณเป็ดมกจกนะครับคุณเป็ดนี้ก็ อยู่ตลกคณะเหลือเฟือ เหมือนกันนะครับ คุณเป็ดเนี่ยก็ เป็นหนึ่งในทีมงานรายการชิงร้อย ตอนนั้นเนาะซึ่งจะคู่กับคุณสถาน แล้วก็มีคุณไก่นะครับก็บรรดาคนตัวเล็กทั้งหมดแหละ คุณเป็ดก็ อยู่ในรายการแล้วก็มาประจำอยู่กับ หัวหน้าเหลือเฟือนะครับ คนตัวเล็กนี่ เยอะนะครับตอนแรกผมคิดว่ามีไม่กี่คนนะแต่ค้นไปค้นมาก็ขอบคุณ FC ที่แนะนำมานะครับก็เลยได้ค้นหานะครับ นี่นะครับคุณไก่นะครับ จากหน้าจอเนาะคุณไก่อยู่ขวามือนะครับคุณเป็ดอยู่ซ้ายมือนะครับ ภาพของคุณไก่นี้แกก็ ไม่ได้เล่นมาหลายปีเนาะตั้งแต่แกตกเวทีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแกก็ได้รับอุบัติเหตุขาก็ใช้งานไม่โอเคนะครับต่อมาคุณสถานนะครับที่ผมพูดถึง จากรายการชิงร้อยนะ คุณสถานนะครับแล้วก็ได้มาอยู่กับหัวหน้าเหลือเฟือนะครับนี่ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละนะครับ ปัจจุบันก็ สุขภาพร่างกายก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเนาะเพราะว่าอายุด้วยวัยด้วยแล้วก็เป็นคนตัวเล็กด้วยนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังทำงาน บ้างอะไรบ้างนะครับ มี โอ้ตามวัยนะทุกคนอย่างว่าแหละมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะอย่างคุณเป็ดนี่ก็เสียชีวิตไปนานแล้วเสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะครับ คนต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อน เท่าที่ผมพูดมาในเพื่อนผมเยอะเลยนะอันนี้เพื่อนจากที่บ้านนอกด้วยกันนะครับ คุณบิลลี่ผีน่ารักนะครับ เป็น ชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นคนบ้าน หมู่บ้านติดกันกับบ้านผมนะครับเขาเป็นคนบ้านหลังเขานะครับตำบลบ้านแยงเนาะ แต่หลังเขามันขึ้นอีกตำบลหนึ่งแต่ติดบ้านผมนะบ้านหนองหินนะตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยนะครับบิลลี่นี่ก็มาเล่นตลกนะตอนนั้นก็มาอยู่กับคณะอาจารย์เอ็ดดี้นะครับนายเอ็ดดี้นายเอ็ดนะเอ็ดดี้ผีน่ารักนะครับซึ่งเป็น คนตัวเล็ก ช่วงหนึ่งนะครับที่ตอนนั้น โกติได้ออกจากคณะ นาเอสเนาะก็เลยบิลลี่ก็เลยเขาก็เลยได้บิลลี่มานะครับมาเล่น อยู่กับคณะเอ็ดดี้นะฮะตามภาพนี้เลยนะครับก็จะมีคู่หูเขาอีกหนึ่งคนนะครับ บิลลี่นี่ก็ โอ้โห ไปเกณฑ์ทหารด้วยกันกับผมนะฮะ ไซส์แบบผมก็ตัวไม่สูงเหมือนกันนะก็ไม่ผ่าน นะครับอ่ะคนต่อมาเลยนะครับแดนนี่นะครับ คือเสื้อสีแดงนะบิลลี่นะเสื้อขาวนี่คือแดนนี่นะแดนนี่ผีน่ารักนะครับแดนนี่ร้องเพลงเพราะเนาะก็เป็นคนพิษณุโลกเหมือนกันนะครับแต่อยู่คนละอำเภอเนาะ เขาอยู่ทางอำเภอพรหมพิรามหรือยังไงนี่แหละ ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับผม ก็ เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละเห็นเขาตัวเล็กนี่แต่ก็เป็น วัยเดียวกับผมนะครับ <laughs> อย่างว่าละคนตัวเล็กนะ บิลลี่ร้องเพลงเพราะนะครับปัจจุบันนี้ทราบข่าวว่าเป็น ตอนหลังๆมาน่าจะเป็นสารวัตรกำนันหรืออะไรสักอย่างทำงาน อยู่หน่วยงานราชการเนาะอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่พิโลกนั่นแหละ ยังไงก็ เขาก็ทำช่องทำอะไรด้วยนะครับช่อง YouTube หรืออะไรประมาณนี้แหละ ทำงาน รับใช้ ประชาชนนะครับ ทำงานท้องถิ่นนะครับราชการ การเมืองท้องถิ่นประมาณนั้นนะครับผม คนต่อมาครับ นี่ก็คือป้ามิสออลลี่นะครับมิสออลลี่เนาะ ป้ามิสออลลี่ก็เล่นตลกมาตั้งแต่รุ่นครูบาอาจารย์เนาะตั้งแต่รุ่นซูเปอร์โจ๊กนะครับยุค เก่านะครับตั้งแต่มีอาจารย์เพชรดาราชัยอาจารย์ยอดธง นะครับปาเทพนะอาจารย์จุมจิมเข็มเล็ก อยู่ตั้งแต่นู่นเซตเล่นร่วมกับอาจารย์เทพเทียนชัยนะครับ ป้ามิตรออนลี่เนาะ ทราบข่าวแกเพิ่งเสียชีวิตไปน่าจะประมาณสัก ไม่หลายปีนะ 5-6 ปีนี้แหละนะครับ ก็ไม่ได้เจอแกเนาะ ตั้งนานแล้วไม่เคยเจอกันเลยนะครับป้ามิตรออนลี่ตั้งแต่สมัย20 ปีก่อนนะครับผม อีกหนึ่งคนนะครับผม คนนี้เลยนะครับ คุณพี่เพชรรานะครับ ชื่อแกชื่อเพชรราเนาะอันนี้เป็นคนตัวเล็กเล็กสุดเสียงเล็กๆนะอยู่ตลกคณะอาจารย์ยอดธงซุปเปอร์โจ๊กอยู่เซตเดียวกับ ป้ามิตรออลลี่นะครับคนเมื่อกี้นี่แหละก็อยู่เซตเดียวกันนะครับเป็น คนอุดรนะครับ เป็นคนอีสานเนาะ ซึ่ง หู พี่แกผมก็ไม่เจอนะไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบข้อมูลนะตั้งแต่ คาเฟ่ ล้มหายตายจากกันไปเนาะก็หายไปเลยนะครับพี่เพชรลานะ คนต่อมาครับคุณเตี้ย สวัสดิ์นะครับ หรือคุณเตี้ยชวนหานี่แหละ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกตลกคณะช้างซังเชิญยิ้มหรือว่าทีมงานของพวกผมนี่แหละครับ คุณเตี้ยชวนฮานี่ก็เล่นตลกมานานนะครับตั้งหลายปีแล้วอดีตก็เป็นพ่อค้าขายไอศครีมขายไอติมนะครับ ก็ได้มาเล่นตลกนะครับเขาก็จับมาเล่นตลกนะนี่ก็จะเป็น เซตทีมงานของพวกผมนะครับท่านใดสนใจ เรียกใช้กันได้นะครับผม ยินดีรับใช้ทั่วไทยทั่วประเทศเนาะ คุณเตี้ยนี่ก็ เป็นตลกชาว อำนาจเจริญนะครับผมเป็นคนอีสานเนาะแต่ว่ามาทำมาหากินในกรุงเทพนะครับนมนาน ตั้งแต่สมัยยุค เมื่อสัก น่าจะ30 ปีก่อนนะ ถือว่านานปัจจุบันนี้ก็ยังทำการแสดงตลกอยู่กับทีมงานพวกผมนะถ้ามีการมีงานนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเขาก็จะไป เดินขาย เม็ด แตงโมบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็ตามสภาพนะครับก็ว่ากันไปนะครับ คนต่อมาครับผม คุณเกตครับคุณเกตนี่ก็เป็นคนตัวเล็กนะครับ อยู่ทีมงานเดียวกับพวกผมนะครับสมัยก่อนเนาะ ก่อนหน้านู้นอยู่ตลกคณะ หนุ่ยซังซูเปอร์แคระนะครับหรือว่าหนุ่ยซังเชิญยิ้มนะครับตอนหลังก็ไม่ใช่เชิญยิ้มนี่แหละนะครับคุณ เกตนะ ซึ่งปัจจุบันก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณเกตก็ป่วยนะครับ เสียชีวิตไปเมื่อสัก3 ปีที่แล้วเนาะ นี่ก็เป็นเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับคุณเกตคุณเอนะครับคนตัวเล็กเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เล่นภาพยนตร์นะครับกระสือครึ่งคนนะครับของ พี่วินพี่เอกพันธ์อะไรเนี่ยนะครับใน ภาพยนตร์นะครับ เป็นพระเอกเลยเนาะสมัยนั้น นี่นะครับคุณเกตนะตัวเล็กสุดนะครับส่วนคนหน้าขาวๆโตขึ้นมาหน่อยก็ คือคุณเตี้ยนะครับเตี้ยชวนหาที่ ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็คือทีมงานช้างซังเนาะ ชุด และชุดหลังๆก็ไม่หลังนะหลายปีมาแล้วแหละชุดเนี้ย ความจริงก็อยู่กันมานมนานนะครับ คนต่อมานะครับคุณน็อตนะครับ คุณน็อต อันนี้เล่นตลกเป็นคนชาวใต้เนาะ คุณน็อตนี่ก็ มีโฆษณาด้วย พัดลมยักษ์พัดลมอะไร ของเขานี่แหละนะครับนี่ก็เป็นคนตัวเล็กนะครับซึ่งเป็นตลกน้องใหม่นะครับว่าเพิ่ง ยังไม่มีประสบการณ์เยอะนะครับเข้ามาอยู่ในวงการยังไม่นานเนาะ เป็น กลุ่มศิลปิน ตลกประเทศไทยเช่นเดียวกันกับพวกผมนะครับ คุณน็อตนะครับ ผมไม่รู้ว่าฉายาเขาชื่อน็อตอะไรแน่แต่ก็เรียกน็อตนั่นแหละ เจอทีไรก็เรียกน็อตทุกที คนต่อมาครับคุณจิ๋วครับคุณจิ๋วดอกกระโดนเนาะ คุณจิ๋วนี่ก็เป็นตลกไซส์เล็กคล้ายๆกับคุณเกตนั่นแหละนะครับคุณจิ๋วนี่ก็ประจำทีมงานอยู่กับ ดอกกระโดนฟีเวอร์นะครับหรือว่าพี่ตุ๋ยดอกกระโดนอะไรนี่แหละนะครับผม ก็เป็นตลกที่มาอยู่วงการตลกได้น่าจะ20 กว่าปีแล้วนะครับ คุณจิ๋วเนี่ยตัวแกน่ารักดีเนาะ ตัวเล็กๆเอง อ่ะ คนต่อมาครับคุณท็อปนะครับ คุณท็อปนี่เคยอยู่ร่วมแสดงกับผมอยู่ในชุดตลกคณะอิสระบ้านนอกนะครับคุณท็อปนี่ก็ อยู่วงการมานานนะอยู่อิสระบ้านนอกมาแล้วก็มาเล่น รายการ ของพี่จิ้มชวนชื่นนะครับ ชวนชื่นคาเฟ่นะในยุคหนึ่งนะครับที่โด่งดังนะครับแล้วก็มาเล่นซิทคอมนะครับ เรื่องเฮงเฮงนะครับ ก็ท่านใดที่เคยผ่านหูผ่านตานะก็ น่าจะเคยเห็นบ้างนะครับคุณท็อปนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะคุณท็อปเนี่ย นานแล้วแหละ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับกลุ่มบรรดา ศิลปินคนตัวเล็กนะนี่ก็ตามภาพ นะครับบางคนผมก็ จำชื่อไม่ได้นะครับ บางคนก็จำได้เนาะ ก็เก็บมาฝากนะครับ ฝาก FC นะครับที่รอติดตามชมคลิปตลกคนตัวเล็กนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC นะครับทั้งหลายนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับกดถูกใจกดแชร์ให้กับ ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเอาไว้พบกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม